ที่จะแนะนําในการเ,เริญนพิะกรรมฐานแต่ว่าวิธีปฏิบัติมโนยิทธิจะอธิบายตอนหลังในตอนนี้ก็ขอพูดส่วนที่ยังค้างกันอยู่ก่อนแต่ว่าก่อนที่พูดเรื่องอื่นทั้งหมดตามแนวการปฏิบัติเพาธกรรมฐานเตียตามที่พระเจ้าทรงตรัสในภูมบริการสูตร ท่านบอกว่าก่อนจะทำอะไรทั้งหมดให้ทุกคนแผ่เมตตาจิตไปในโลกทั้งปวง่งหมายความว่าในโลกนี้ใครจะอยู่ที่ไหนก็ตามเราคิดว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนสัตว์ทั้งโลกเราจะไม่เป็นศัตรูก,กับใครนั่นคือเมตตาแล้ปฏิสองดรน,นา เราจะมีความสงสารถ้าไม่เกินมีใสที่ใครมีทุกเราจะช่วยได้เราจะช่วยให้คนทุกถ้าทุกผาทุกคนตั้งใจอย่างนี้อารมณ์ใจจะเป็นสุขตอนนี้ไปก็ขอแนะนำะยานท่จะยานแปดที่ค้างอยู่เมื่อวานนี้ก็มาติดอยู่ที่เจโตริย,ยานอนญาโยมือลงไม่ต้องไม่ต้องสมือนาะยมนะจะจะเมื่อมากเวลามาก ตั่งสบ,บายคำาว่ายานแปดนั้นในช่วงแรกนี่เขาบอกให้ทราบว่าจะอธิบายเรื่องยานต่างๆก่อนพอถึงเวลาจะได้อธิบายเรื่องการปฏิบัติมโนยิทธิคำาว่าจุตูปปาดยานหมายถึงยานที่รู้ใจคนอื่นอันนี้มีความสำคัญกับนักปฏิบัติมาก เพราะว่าก่อนที่เราจะรู้ใจคนอื่นเราก็รู้ใจของเราเองซะก่อนสำหรับใจที่เราจะพึงรู้ในวิสุทธิมรรคท่านบอกว่ามีลักษณะหกอย่างแต่ด้ว่าในที่นี้จะขอเอาย่อมาเรือแค่สามอย่างที่หกอย่างของท่านหมายถึงว่าอารมณ์ใจมีจิตสีดำที่ดำมากหรือดำจางแดงมากหร้วแดงจางขาวมากแลือขาวจางอย่างนี้เป็นต้น ก็จะเว้นไว้เอาเหลือแล้สีดำสีแดงสีขาวถ้าอารมณ์ใจสีดำหรือเทาก็าแสดงว่าจิตของบุคคลน,นั้นมีทุกข์ถ้าอารมณ์ใจสีแดงหมายทึงคนนั้นมีอารมณ์เป็นสุขอยากได้สิ่งของเข้ามาถ้าอารมณ์ใจสีขาวหมายถึงว่าจิตใจเป็นเบิกขาวางเฉยว่างจากสุขว่างจากทุกข์มีจิตใจสงบไม่รมสบาย นี่หมายถึงสีของคนธรรมดาตอนนี้สำหรับท่านพุทธบริษัทที่เคยเจริญมโนยิธทธิได้แล้วก็จงเอาใจของเราทำใจให้ขาวสะอาดเป็นอย่างตำ่ำและโดยเพราะอย่างยิ่งแค่ขาวสะอาดเป็นบาง็ยังไม่พอเพราะว่ามันยังไม่ใช่ใจของผู้ทรงชานแค่ขาวสะอาดก็ดีแค่แดงก็ดีแค่ดำก็ดี เป็นกำลังใจเขาปุถุชนที่ถ้าเป็นกำลังใจของผู้ทรงฌานมันจะมีเป็นแก้วคลุมรอบรอบหัวใจถ้าเป็นฌานสีก็จะเป็นแก้วใสในใจทั้งดวงฉะนั้นนักปฏิบัติจะพยายามจับอารมณ์ของใจขับกิเลสให้ออกจากจิตคำไม่กิเลสตัวนี้ก็คือนิวรณ์ ไม่ให้มันเข้ามายุ่งกับใจให้สใสสะอาดเป็นแก้วนี่สำหรับนักสมถะภาวนาถ้านกักเจริญวิปัสนาภาวนาก็พยายามขับใจให้แพร่พระายไปยับรอบดวงใจถ้ารอบรอบบางบางยังนี้ถือว่าเป็นกิจเข้าถึงวิปัสนาญาณเบื้องต้นยังไม่เป็นพระอริยเจ้าแต่ว่าถ้าจิตใสเป็นแก้วถือว่าอารมณ์เบลเบคขาย,ยาน อย่างนี้ถือว่าจิตใจของเราเริ่มสะอาดจิตทรงตัวถ้าจิตใสเป็นแก้วธรรมดาเป็นชานสีเวลานั้นจิตจะมีเฉพาะเอกคตารมโอบเกขาเพื่อจิตจะมีอารมณ์เป็นหนึ่งแล้วก็มีการวางเฉยไม่เนื่องกับอะไรทั้งหมด <c oughs> การรู้จิตใจของเราแบบนี้เป็นประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาตื่นขึ้นมาเช้า จะต้องรีบชำระจิตก่อนในนักปฏิบัตินะอันดับแรกแผ่เมตตาจิตเป็นจักรวาลทั้งปวงก่อนคิดว่าเราไม่เป็นศัตรูกับใครและรายการที่สองนั้นมีความสงสารตั้งใจคิดว่าคนก็ดีใส์ก,ก็ดีในโลกนี้ถ้ามีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะพึงช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุข ถ้านั่นเป็นเศษเกินวิสัยที่เราช่วยไม่ได้เราคิดว่าถ้าโอกาสมีเราจะช่วยอย่างนี้จิตใจก็สะอาดหลังจากนั้นก็ระงับนิวรณ์ห้ารายการเครื่อหนึ่งอารมณ์พอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมรับสมัมผัสระหว่างพศษตอนนี้ต้องตัดทิ้งไปโชคราวรายการที่สองอารมณ์ไม่พอใจรายการที่สามความง่วง <c oughs> ราการที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไปราการที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติทั้งห้ารการนี้เวลานั้นเราตัดตัดหมดถ้ามารมเฉยๆแล้วก็ตั้งใจหมดรูร้ลมให้ใจเข้าออกแล้วภาวนาตามฐานภาวนาก็ได้พิจารณาก็ได้แล้วก็ต่อน,นั้นไปก็พยายามสังเกตจิต ้าทุกคนสามารถชำระจิตให้ใสสะอาดเป็นแก้วเวลาเช้าทุกวันจิตของท่านจะมีการทรงตัวในฌานต่อไปเมื่อเวลาเช้าตื่นใหม่สามารถชำระเป็นแก้วได้ต่อไปเวลากลางวันทำงานเน่ยๆก็ลองสังเกตใจหยุดจากงานนิดหนึ่งสังเกตจิตทันทีว่าเวลานี้จิตเรามีสีอะไรถ้ามีจิตสีดำใช้ไม่ได้เป็นจิตเลว ถ้ามีจิตสีแดงเพราะการยินดีที่วัตถุก็ยังใช้ไม่ได้ติดวัตถุกเกินไปถ้าจิตสีขาวธรรมดาเป็นสีขาวปกติก็ถือใช้ไม่ได้เป็นจิตของปุถุชนเกินไปถ้าบังเอิญจิตใสสะอาดได้ทุกขณะทุกเวลาที่เราต้องการเราก็ภูมิใจได้ว่าการทรงสมาธิของเรามีผลถ้าความจริงเวลาทำกานวันไม่ต้องนั่งขัดสมาธินึกถึงจิตตําธรรมดาธรรมดา ตอนนี้เจโตริยานถ้าทำจิตของเราใสาสะอาดถึงที่สุดแบบนี้แล้วก็ยพิ่พงทราบว่าถ้าเราต้องการรู้ใจของคนอื่นจงคิดว่าเราจะรู้ได้แค่กําลังใจของเราทรงตัวอยู่ในคุณธรรมอย่างนั้นนั่นหมายความว่าจิตของเราสามารถทรงอยู่ขั้นปฐมฌานเราก็ารู้คนอื่นได้แค่ปฐมฌานฌานที่สองรู้ไม่ได้ ถ้าเราได้ชานสี่ก็รู้คนอื่นได้แค่ชานสี่เลยกว่านั้นเรารู้ไม่ได้ถ้าเราเป็นพระอริยะเบื้องต้นก็สามารถรู้แค่ของเรารงความว่าถ้าเรารู้ได้แค่ไหนเราได้แค่ไหนรู้เขาได้แค่นั้นถ้าเกินไปไม่เห็นตอนนี้อยากใจเห็นจริงๆก็งจงใช้กําลังใจของเราโดยเฉพาะอันดับแรกขับกําลังใจของเราให้ใสสะอาดจริงๆเสียก่อน หลังจากนั่งก็ใช้กำลังของมโนยิธิคือพิญญาขึ้นไปเฝ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงและตัดกำลังใจความรู้สึกอย่างอื่นว่าคนนั้นดีคนนี้เลวคนนั้นได้อย่างนั้นคนนี้ได้อย่างนี้ตัดทิ้งไปทำกำลังใจเป็นเบกขาคือวางเฉยหลังจากนั้นก็ทูลถามพระพุทธเจ้าตรงว่าบุคลคลคนนี้ จะมีกำลังสมาธิขั้นไหนจะมีฌานสมาบัติขั้นไหน,จะ,น,ไหนจะมีความเป็นพระอริยเจ้าขั้นไหนขอเห็นใจเขาบคุคคลคนนั้นจะขอพระองค์บอกด้วยอย่างนี้เราจะเห็นติดเขาชัดเจนแจ่มใสต่ตางตามคุณธรรมที่เขาทรงอยู่แล้วก็สามารถจะรู้ได้จากการบอกของท่านว่าเขาทรงอารมณ์ใดๆอยู่นี่การรู้จิตมีประโยชน์อย่างนี้ ถ้าหากว่าท่านทุกคนสามารถได้เจโติญย,ยานทำจงคล่องพอได้ยินชื่อคนได้ยินชื่อสัตว์จะรู้ได้ทันทีว่าท่านผู้นี้ทรงอารมณ์อยู่ขั้นไหนขั้นปุถุชนคนที่หนาแน่นพ้วยกิเลสในกระไมยความวาจิตจะดำธรรมดาจิตจะแดงธรรมดาจิตจะขาวธรรมดาถ้าท่านผู้ทรงฌาน ถ้าฌานต่ำก็จะมีจิตเป็นแก้วรอบตัวบางๆถ้าหากว่าท่าน,นีได้ฌานด้นสองก็จิตเป็นแก้วโลงลึกลงไปประมาณห้าสิบเปอร์เซนถ้าหากว่าฌานั้นสามจิตจะเป็นแก้วเกือบทั้งดวงจะมีการ็นแกนนิดหน่อยถ้าได้ฌานสี่จริงๆจิตจะใสสะอาดเป็นแก้วทั้งหมดถ้าหากว่าเป็นนักเจริญวิปัสสนาญาณแต่ยังไม่ได้เป็นโสดาบัน รอ,ร,อรอบรอบกำลังจิตจะแพรพราบริยับสวยสดงดงามถ้าเป็นมัสดาบันแล้วกําลังจิตความแพรวพราวของท่านคนนั้นจะลึกเข้าไปประมาณ25เปอร์เซนถ้าเป็นพระสีทาคามีความแพรวพราวจะลึกเข้าไปประมาณ50เปอร์เซนถ้าเป็นพระนาคามีความแพรวพราวจะลึกเต็มดวงแต่ว่ามีแกงข้างในเล็กน้อยส่วนมากเปก็นแกนแดง ถ้าเป็นพระหันรจริงๆจิตใจของท่านบนนั้นจะแผวปราเป็นประกายพึกและจะขยายเป็นดวงใหญ่นี่เป็นกำลังใจพระหันนี่ถ้าเรารู้เจตวริยานมีคุณประโยชน์อย่างนี้ต่อไปก็เป็นปุเพนิวาสานุสติยานปุเพนิวาสานุติยานคือการอนุดัาชาติได้สาหรับจุตูปป,ปาจะเจตวริยานนั้นถ้าเราขับกํบลาลังใจแบบนี้เราจิตเราก็สะอาด เก้าเปนถึงขั้นฌานโลกีที่เป็นภริยะตามามขั้นตําดับพระรู้ใจม่นขับง่ายกิเลสถ้าได้เจโตญาณเนี่ยขับกิเลสง่ายต่อไปก็เป็นปุเพนิวาสานุสติญาณคือการระลึกชาติได้การระลึกชาตินี้ต้องทําให้คล่องเหมือนกันให้รู้รู้ได้ทันทีทันใด เห็คนประเภทนี้เราให้มีความรู้สึกว่าเราเคยเกิดเกิดเป็นคนอันดับนี้บ้างไหมถ้าเกิดมาแล้วกี่ครั้งเขาดูภาพเท่านั้นภาพนั่นหมายความว่าตัวบคุคคลและมีรูปร่างหน้าตาแบบไหนเราจะรู้ทันทีถ้าเห็นสัตว์ประเภทนี้เราคิดว่าเราเคยเป็นสัตว์ประเภทนี้บ้างไหมถ้าเคยเกิดขอเห็นภาพนั้น <c oughs> อย่างนี้เป็นต้น เห็นคนรวยแล้วก็อยากจะทราบว่าเราเคยรวยไหมเห็นคนจนแล้วก็ทาบอยากจะทราบว่าเราเป็นคนจนมาไหมก็รวมความว่าเราจะทราบได้ทุกอย่างเมื่อทราบได้แบบนี้ต่างกำลังขอาปุกปีนีวาสารยานคณิลึกชาติก็เป็นเหตุให้เราไม่มัวเมาในชีวิตมีความรู้สึกตัวตามความเป็นจิตวิการเกิดทุกครั้ง บางครั้งก็มีความร่ำรวยมีความสุขในทรัพย์สมบัติแต่ว่าความทุกข์ในความเป็นอยู่ของคนเหมือนกันหมดคือมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแก่ขึ้นมาทุกวันในท่ามกลางขณะที่ทรงตัวอยู่ก็มีการป่วยไข้ไม่สบายมันก็ทุกข์แลมีการพัดพลาดจากของรักของชอบใจมีความปรารถนาไม่เคยสมหวังมีความตายในสุดเหมือนกันหมด เกิดเป็นคนจนก็แก่ก็ป่วยก็พัดพลาดจากของรักของชอบใจก็ตายเกิดเป็นคนรวยก็รู้จักแก่รู้จักป่วยพัดพลาดจากของรักของชอบใจก็ตายมีฐานะใหญ่ก็เหมือนกันมีฐาน,นะเล็กก็เหมือนกันรองความเราก็จะมองเห็นว่ากายเกิดการตายเป็นของไร้ประโยชน์มันเต็มไปด้วยความทุกข์ชาตินี้เราเกิดเป็นคนเราก็ทุกข์ ถ้าชาติหน้าเราไปเกิดเป็นคนอย่างนี้เราก็ทุกข์อีกทุกข์แล้วมันก็ตายตอนนอกจากการเกิดเป็นคนเราก็ต้องใช้ปุเพนิวาสานตญาณน้ชาติถอยหลังว่าก่อนที่เราจะมาเกิดครั้งนี้เราเคยเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างไหมเคยเกิดขุมไหนบ้างขุมไดกกี่ครั้งขอดูภาพอย่างนี้จะเห็นชัด แล้วต่อไปถ้าเห็นอย่างนั้นแล้วก็ขอดูภาพต่อไปว่าก่อนที่จะลงนรกนี่เป็นการดูถอยหลังเราเองเราเกิดเป็นคนมีฐานะเป็นยังไงทําบาปประเภทไหนบ้างจึงจะลงนรกขมนี้ภาพนั้นก็จะปรากฏมันไม่ใช่ภาพประเภทเขียนขี้นกางฝานะเป็นการสแสดงออกอย่างจริงจังในภาพนั้นขนาดที่เราถาวายทุกขเวทนา ถ้าเป็นถ้าสามารถทําอย่างนี้ได้เราก็จะมีความสุขใจอยู่จุดหนึ่งคิดว่าขึ้นเชื่อว่าความชั่วประเภทนี้ที่ทําให้เราต้องตกนร,รกเราจะไม่ปฏิบัติต่อไปอีกเราจะปฏิบัติเฉพาะจุดของความดีหลังจากนั้นเราก็เดินหน้าต่อไปถอยหลังเข้าไปอีกเมื่อน,นอกจากจะตกนร,รกแล้วเราเคยเกิดบนสวรรค์บ้างไหม เคยเกิดเป็นเทวดาชั้นไหนบ้างเคยเกิดเป็นนางฟ้าชั้นไหนบ้างเคยเกิดเป็นพรหมบ้างไหมอย่างนี้ภาพเก่าๆของเราจะก็จะปรากฏเคยเกิดเป็นผู้หญิงเคยเกิดเป็นนางฟ้าบ้างผู้ชายเคยเกิดเป็นเทวดาบ้างทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเคยเกิดเป็นพรหมบ้างแล้วก็ถอยหลังไปดูกฎโค้งกรรมความดี ว่าก่อนที่จะมาเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นนางฟ้าเกิดเป็นเทวดา,เป,าเป็นพรหมนี่เราทําความดีอะไรไว้ไอ้ความดีประเภทนั้นจะส่งผลให้เรามีความสุขเมื่อเราถอยหลังเข้าไปทราบตามนี้แล้วอารมณ์ใจก็จะไปสุขก็คิดว่าขึ้นชื่อว่าสวรรค์มีความสุขเราต้องการขึ้นว่าสรมภเมโลกมีความสุขเราต้องการทั้งแม้ว่าจะเป็นความสุขชั่วคราว สวั์ก็ดีพรมโรคก็ดีมีความสุขชั่วคราวถ้าหมดบุญวัสนาบารมีเรากลับมาทุกใหม่อย่างน้อยที่สุดเราก็พักทุกชั่วคราวแต่ดินแดนที่มีความสุขจริงๆมีที่ไหนมีความสุขแล้วไม่ทุกต่อไปนั่นคือนิพพานในเมื่อร,รู้การเวียนว่ายตายเกิด Under an, อันเดินนาฏบุพเพเดวาสันติญาณการเกิดเป็นคนมันเป็นของไม่แน่ บางครั้งก็พัดลงอบายภูมิเป็นสุนรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสุรกายบ้างเป็นสติฉานบ้างเป็นคนมีความทุกข์บ้างบางครั้งได้สายบุญบรารมีของเรามีความดีเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้างในเมื่อเห็นการเบียนไหวใจเกิดในวัฏฏะนับชาติไมปทวนอย่างนี้เราก็เบือ่อ ถ้าเบื่อในร่างกายเบื่อในความเกิดนั่นก็หมายความว่าถ้าตายจากความไม่คนเป็นปัจจัยเกิดนิพพานอันนี้เน,นินได้กําลังปกบเพนิวาสารติยาณรุชชาตินะเขาทุกคนทําให้คล่องตอนนี้ไปก็ถึงเวลาที่จะแนะนําการเจริญกรรมฐานในด้านของมโนยิทธิคําว่ามโนยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ ในกำหมายความว่าเราใช้กําลังใจฤทธ์แปลเป็นฤทธิ์คือเราจะไปได้เฉพาะใจประนุยตีนี่อันดับแรกทุกคนปฏิบัติจะต้องได้ทเป็นกุยางก่อนหลังจากนั้นครูก็จะแนะนําใหป้ปฏิบัติให้เป็นพระจุลามุมณีเจดีสถานพอเคลื่อนไปได้อย่างนี้ถือว่าเป็นเมื่อทเป็นกุยางของปัญญา ยาพุทธุรามุมนี้เจดีสถานแล้วถ้ามีกำลังใจพอเขาจะแนะนำให้ไปู้รู้จักมีพ่านเนี่ยคือ็ิการเพื่อความสงสัยที่พระเจ้าทรงตรัสว่าคนเกิดมาแล้วตายแล้วมีสภาพไ่ศูนเกิดไปเกิดมาแล้วตายจากความเป็นคนถ้ามีจิตมีเศร้าหมองไปส่วายภูมินรกเป็นต้น <c oughs> ถ้าจิตผ่องใสในดันได้เขาก็สนก็ไปู่สุขติมีสวรรค์เป็นปต้น เป็นการวิสูตรและเฉพาะมนุยิทีมนี่เราจะได้ญาณแปดอย่างถ้าทำใ้กล้องเครืนหนึ่งทิ่จุกุยายนเห็นผีเห็นดวงดาวเห็นรกเห็นสวรรค์เห็นทุกอย่างได้ตามที่เราต้องการที่ตาเนื้อไม่เห็นเป็นการที่สองโจตัวประประาติญาณรู้จักการเกิดและการตายของคนและสัตว์เห็นหน้าคนเห็นหน้าสัตว์ เราจะทราบได้ทันทีว่าคนคนนี้สัตว์ตัวนี้ก่อนจะเกิดเป็นมนุษย์มาจากไหนมาจากสวรรค์หรือมาจากฟอมมาจากนรกเปรตเราทราบได้พอได้ยินชื่อคนตายเลยเราจะทราบได้ทันทีว่าข่าววันี้ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนถ้าบังเอิญญาตเขาเราตายพวกเขาเราตายเราต้องการจะทราบก็ติดตามเข้าไปเลยลูกข่าวว่าตายเขาเวลานี้เขาอยู่ที่ไหนเราไปหาเขาเลย เขามีความสุขแล้วมีความทุกข์เราจะรู้เขาต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างเราจะทราบเขาจะบอกเราให้ <c oughs> แล้วก็ทํา <c oughs> ตามนั้นถ้าก็มีความทุกข์อยู่จะก,ก็จะมีความสุข <c oughs> ต่อไปก็เจโตบริยญยาณคือรู้จิตใจคนอื่นและรู้ใจเราเองด้วยต่อไปก็เป็นปุเพนิวาสามตุญาณรทชาติได้ต่อไปก็เป็น อาตีต่างทัญญาน้ยการในอดีตถึงการข้างหนา้าจะเป็นยังไงอนาคตตางทัญญาน้ยการในอนาคตอดีตกันที่แล้วมาอนาคตตางทัญญาน้ยกัการข้างหน้าและยะถาปัจจุปนังทัญญารู้เวลานี้ใครอยู่ที่ไหนมีความสุขหรือความทุกข์ยะถากรรมตายานรู้จักว่าอะไรไปเป็นเหตุขึ้นความสุขอะไรไปเป็นเหตุขึ้นความทุกข์ขอพูดยอด่อๆต่อไปก็ไปวิธีปฏิบัติ การปฏิบัติที่มีผลตามนี้อันดับแรกขบันดาญาโยมพุธบริษัตทุกคนอันดับแรกนะให้กําหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าหายใจออกให้รู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ แต่ว่าการรู้ลมหายใจเข้าจะออกทีถ้าบังเอิญลมหายใจเบาเกินไป mm. ก็อย่าเร่งรัดให้หนักเพราะถ้าไปเร่งรัดร่างกายจะเหนื่อยปล่อยไปลมหายใจจะแรงและลมหายใจจะเบาถือว่าเป็นเรื่องของลมหายใจเราไม่บังคับลมหายใจเรามีหน้าที่อย่างเดียวอ่อจิตเข้าไปรับทราบว่าเวลานี้หายใจเข้าหรือเวลานี้หายใจออก แล้วในช่วงนั้นต่อไปก็มีภาวนาควบคู่กไปใช้คำภาวนาสี่คำคือนะมะพะทะเวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะเวลาให้ใจออกนึกตามะพรทะเนื <c oughs> ่อว,ว่าอย่าอย่ารีบเกินอย่าเร่งเกินไปจะเหนื่อยนะปล่อยไปตามสบายๆร่างกายให้ใจเร็วให้ใจช้าเป็นเรื่องของร่างกาย <c oughs> ยนยันว่าเวลาหายใจเข้านึกตามวนะันมะมะนึกหายใจออกนึกตามอภาทะตอนนี้การที่จะฝึกอย่างนี้อันดับแรกจะต้องได้ทิศขุยยันก่อนการภาวนานี่เวลาฝึกจริงๆครูพูดแนะนำขย่ยฝภาวนาประมาณสิบนาทีในช่วงเวลาที่ภาวนาสิบนาทีเนี่ยเขารรดาญตาโยมบริษัททุกคน เวลานั้นจงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นอันขาดเพราะว่าถ้าไปอยากรู้อยากเห็นเข้าจิตจะฟุ้งซ่านขณะที่ภาวนานะจิตยังไม่เป็นทิพย์ <c oughs> จิตจะมีความเป็นทิพย์ต่อเมื่อคนเขา้าเข้าแนะนําด้านพริบัศนายานต้องรอตอนหลังต่อไปเมื่อภาวนาประมาณสิบนาทีแล้วก็จะมีคนเข้าไปนั่งกลางวงบ้าง เดียคนเขาไปนั่งขนาบบ้างแต่คนน้อยนั่งขนาลวงคนมากนั่งกลางวงขณะที่คนเขไปนั่งกลางวงให้ทราบว่าคนนั้นเขาจะเข้าไปแนะนําตอนนั้นขบรรดาญาโยมบริษัทที่รับปฏิบัติให้หยุดภาวนาทันทีเลิกภาวนาไปเลยภาวนาก็ไม่ภาวนาการรู้ลมให้ใจเขาออกก็ทิ้งปล่อยใจตามสบาย แต่ว่าตั้งใจฟังเสียงของผู้แนะนำผู้แนะนำเขาจะแนะนำในการตัดกิเลสขณะที่ตั้งใจฟังเสียงของผู้แนะนำเวลานั้นจิตจะห่างจากกิเลสทีละน้อยละน้อยในที่สุดจิตจะขาดตอนจากกิเลสคือจิตใจไม่นึกถึงความโลภไม่นึกถึงความโกรธไม่นึกถึงความหลง จิตใจตั้งใจฟังคําแนะนําของวุนน้นและนึกตามไปด้วยอย่างนี้จิตจะว่างจากกิเลสเมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมณ์ก็เริ่มเป็นทิพย์คำว่าทิพย์ขุยายานเขาญาติโยพธรธบริษรทอย่าลืมว่าไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์คำว่ายานนี่แปลว่ารู้ถ้าแปลเต็มศัพท์แปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ให้เชื่อความรู้สึกของใจ พอครูผู้ปฏิบัติเขาเห็นว่าจิตใจเริ่มสะอาดความเป็นทิพย์เริ่มเกิดเขาก็จะหยุดแนะนำเขาจะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้างอย่าลืมว่าเขาถามถึงความรู้สึกอย่าโยงทุกบุคคลเัาไว้กันใช้ความรู้สึกเป็นสําคัญเพราะใจเป็นทิพย์แต่เวลานั้นมีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีอย่าสงสัยคือไม่ต้องกลัวผิด ควารมรู้สึกครั้งแรกเนี่ยถูกต้องให้ตอบทันทีว่ามีถ้าก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้ามีความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงก็ตอบว่าเป็นผู้หญิงมีความรู้สึกว่าเป็นผู้ชายก็ตอบว่าเป็นผู้ชายเขา,าถามว่าท่านผู้นั้นแต่งตัวสีอะไรเขาจะซ้อมกับบงใจถ้าเราก็บอกทัานณนาดการแต่งตัวสีสันรณะแก่เขา ท่นี้ความเป็นทิพยดินรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทที่ได้กันนี่จะไม่สม่ำเสมอกันบางคนจิตสะอาดน้อยบางคนจิตสะอาดบางกลางบางคนจิตสะอาดสูงสุดถ้าเวลานั้นจิตสะอาดน้อยจะมีแต่ความรู้สึกทางใจจิตจะไม่เห็นภาพถ้าจิตสะอาดบางกลางที่เราจะกิเลสนะบางกลาง จิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเนจนแจ่มใสถ้ามีจิตสะอาสสดสูงสุดจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพชัดเนจนแจ่มใสมากทั้งนี้ก็ขึ้นกับกําลังใจของบรรดาญาโยมพ,พุทธบริษัทแต่ทุกคนค่อยเชื่อความรู้สึกของจิตเป็นสาคัญเมือ่อญาโยมตอบอาการร้อสามอย่างเขาได้แล้วหลังจากนั้นครูก็จะแนะนําให้ไปพระจุลามนีเจดีสถาน ซึ่งตั้งอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นสถานที่ธรรมสกายของเทวดาและพรมทั้งหมดที่ตรงนั้นบรรดาญาโยมพรธบรัทจะพบพระพุทธเจ้าจะพบพระหันเทวดาและพรมมากมายเมื่อเขาํำเป็นมาตรการพอสมควรแล้วถ้ากกำลังใจยังสะอาดยังดีต่อไปมีความเข้มแข็งต่อไปเขาก็จะพายไปรู้จักนิพพานนี่สมรับผู้ใหม่นะ สำหรับญาติโยมเก่าๆใคยตัดสินใจตามนี้ให้อริยสัจขึ้นหนึ่งทุกว่าการเกิดมาในโลกนี้มันเต็มด้วยความทุกข์ไม่มีความสุขทุกจะมีขึ้นมาได้เพราะสายร่างกายอย่างเดียวที่ความหิวจะมีได้ความหิวมันทุกข์เพราะมีร่างกายความหนาวเกินไปร้อนเกินไปจะมีได้เพราะร่างกายความป่วยไข้ม่สบายจะมีได้เพราะร่างกาย ความพัดพลาดจะของรักของชอบใจจะมีได้เพราะร่างกายความตายจะเกิดขึ้นเพราะมีร่างกายคือในเมื่อเรามีร่างกายอย่างนี้มันก็มีทุกข์ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเตสังมูปสมโมสกขัวคือปแปลว่ากายเข้าไปสงบกายนั่นเชี่ยวเป็นสุขถ้าเราต้องการมีความความสุขจริงๆล้วคือเราก็เป็นคนไม่มีร่างกายคือไม่มีความไม่มีร่างกายเป็นคน ไม่มีร่างกายเป็นสัตว์ไม่มีร่างกายเป็นเทวดาในดาวฟ้าไม่มีร่างกายเป็นเป็นพรหมเราต้องการจุดเดียวคือนิพพานหลังจากนั้นใครทุกคนจับพระรูปประชมพระองค์สมเด็จรมมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใสแต่งกำลังเอาจิตใจไปตั้งวัทถินิพพานคอยครูผู้แนะนำเวลาที่ครูมาซักซ้อมแนะนำอย่างนี้จะมีความผ่องใสามากมีการคล่องตัวอรบรรดาญาโยามพุทธบริษัททุกคน ตอนนี้ไปเขาญาติโยมทุกคนหันหน้าไปทางพระพุทรูปตั้งใจเพื่อสมาทานศีลส,สมาทานเปรนกรรมฐาน